การใช้งานโปรแกรมคำนวณค่าอนุรักษ์พลังงาน Building Energy Code ระบบ Web-based โดยกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน ตอนที่ ห้า อุปกรณ์ผลิตน้ำร้อน การใช้พลังงานหมุนเวียน และอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่น ๆ อุปกรณ์ผลิตน้ำร้อนต้องเลือกใช้อุปกรณ์ที่มีค่าประสิทธิภาพการใช้พลังงานดังนี้ หม้อไอน้ำหรือหม้อต้มน้ำร้อน ปั๊มความร้อน สามารถสร้างข้อมูลหม้อไอน้ำหรือหม้อต้มน้ำร้อน โดยกด Create Boiler ป้อนชื่อ เลือกประเภท และระบุค่าประสิทธิภาพ ปั๊มความร้อน กด Create Heat Pump ป้อนชื่อ เลือกประเภท และระบุค่าสัมประสิทธิ์สมรรถนะขั้นต่ำ ซี โอ พี และเลือกค่าอุณหภูมิอากาศที่ออกจากเครื่อง ห้าสิบ หรือ หกสิบ องศาเซลเซียส โปรแกรมจะแสดงสถานการณ์ผ่านหรือไม่ผ่านเกณฑ์ การใช้พลังงานหมุนเวียน ในส่วนระบบผลิตพลังงานไฟฟ้าจากเซลล์แสงอาทิตย์ การสร้างข้อมูลพลังงานหมุนเวียน กด Create Renewable Energy ป้อนชื่อ ระบุค่าประสิทธิภาพของระบบ และขนาดพื้นที่ของแผงโซลาร์เซลล์ อุปกรณ์ไฟฟ้าอื่น ๆ เช่น โทรทัศน์ ตู้เย็น หรือเครื่องคอมพิวเตอร์ เป็นต้น ผู้ใช้งานสามารถป้อนข้อมูลอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่น ๆ ลงในโปรแกรมเพื่อคำนวณการใช้ไฟฟ้าของอุปกรณ์เหล่านี้ เริ่มจากกด Create Other Equipment ป้อนชื่ออุปกรณ์ และค่ากำลังไฟฟ้า เมื่อสร้างข้อมูลเสร็จแล้ว ให้เข้าไปที่โครงการเพื่อป้อนข้อมูล ได้แก่ หม้อไอน้ำ หรือหม้อต้มน้ำร้อน ปั๊มความร้อน พลังงานหมุนเวียน และอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่น ๆ ในแต่ละโซน โปรแกรมจะแสดงค่า โอ ที ที วี อาร์ ที ที วี แอล พี ดี ประสิทธิภาพหรือสมรรถนะของเครื่องปรับอากาศ พลังงานหมุนเวียนที่ผลิต และค่าการใช้พลังงานโดยรวมของอาคารต่อปี เกณฑ์การผ่าน BEC มี สอง กรณี หนึ่ง อาคารผ่านเกณฑ์ค่ามาตรฐานรายระบบ หรือ สอง การผ่านเกณฑ์การใช้พลังงานโดยรวมของอาคาร ยกตัวอย่างเช่น กรณีที่ไม่ผ่านค่า โอ ที ที วี ให้พิจารณาค่าพลังงานโดยรวมของอาคารที่ออกแบบ ต้องมีค่าน้อยกว่าของอาคารอ้างอิงตามกฎหมาย ทั้งนี้หากอาคารมีการใช้อุปกรณ์ผลิตน้ำร้อน จะต้องผ่านเกณฑ์มาตรฐานด้วย ผู้ใช้งานสามารถพิมพ์รายงาน แสดงผลค่าอนุรักษ์พลังงาน โดยกดที่ Report โปรแกรมจะแสดงผลค่าอนุรักษ์พลังงาน การผ่านเกณฑ์ และรายละเอียดการประเมินในรูปแบบไฟล์ พี ดี เอฟ สอบถามข้อมูลการใช้งานโปรแกรมเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ประสานงานการออกแบบอาคาร เพื่อการอนุรักษ์พลังงาน กรมพัฒนาพลังงานทดแทน และอนุรักษ์พลังงาน ดับเบิลยู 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 ดอท ทู อี แดช บิลดิ้ง ดอท คอม